เกิดจิตใจของเรามั่นคงจิตใจของเราแน่นหนามั่นคงในศีลในธรรมแล้วเนี่ยมันไม่มีพิษมีภัยหรอก เออกามราคะมันก็ไม่มีแต่มันไม่ใช่หมดง่ายนะเออของพวกนี้ทำแล้วทำเล่าคนแล้วคนเล่าสับแล้วสับเล่าอยู่นั่นแหละเออสมมติยกตัวอย่างอย่างสิอย่างหลวงปู่มั่นอย่างสิเออท่านก็ไม่ได้ประกล่าวว่าท่านหมดแล้วตรงนั้นตรงนั้นเออแต่ว่าท่านทำไมทำมาจนถึงตลอดจนไปไม่ได้เออนะแล้วก็พระอรหันต์ของเราปัจจุบันนี่ทำไมมันใช่มันหมดง่ายจิตสงบรวมลงข้างเดียวเนี่ยนะเป็นที่ตื่นเหี่ยตื่นใจตื่นอกตื่นใจเนี่ยหาว่าตัวเองนี่หมดสิ้นสวะกิเลสแต่เอ๊ะมันก็จะมาต่างกันเนี่ย เอออย่างหลวงปู่มั่นหลวงปู่เสาหลวงครูบาอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่สมัยก่อนๆอ่า คือว่ามันถ้าเราไม่เคยเห็นไม่เคยพบแล้วเออถ้าไปเห็นอยู่ข้างเดียวเนี่ยมันมันตื่นเต้นนะนะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปหมด <coughs> ก่อนเราจะเห็นธรรมรู้ธรรมเห็นธรรมเนี่ยถ้าเรายังกลัวตายอยู่เนี่ยมันก็เห็นยากถ้าสมัยทุกวันนี้นะเออ ต้องเอาความเพียรเอาความเพียรฆ่าคือเราเราจะทดลองดูก็ได้ในตำราท่านว่าอย่างช้าเจ็ดวันอย่างเร็วสามวันเออนี่แหละมันจริงหรือเปล่าในได้ทดลองมาแล้วได้ทดลองมาดูแล้วหลายครั้งแล้วเราก็มาพิจารณาดูว่าอย่างช้าเจ็ดวันอย่างเร็วสามวันเราจะรู้ช่องทางอืมเราจะรู้ช่องทางไปละ คือเราอธิษฐานว่าถ้าข้าพเจ้านั่งสมาธิภาวนาไม่ได้ตลอดรุ่ง นั่งตั้งแต่หกโมงเย็นไปถึงหกโมงเช้าข้าพเจ้าจะลุกข้างเดียว ถ้าไม่ถึงข้าพเจ้าจะไม่ยอมลุกตายก็ช่างหัวมันเออ อธิษฐานออกไปเลยให้มันตายกับนั่งสมาธิภาวนาเนี่ยสัจจะสัจจังเวอวตาวจจริงเป็นความไม่ตายนี่เป็นเขาจะกลัวกลัวเป็นบ้าไม่ใช่หรอกว่าเป็นพอนั่งเข้าไปแล้ว ชั่วโมงหนึ่งนี่ถ้าผู้ฝึกมาชำนาญนะนะเวทนามันจะเกิดขึ้นมาล่ะ เจ็บแข้งเจ็บขาเจ็บหลังเจ็บเอวล่ะแต่เราจะออกมันออกไม่ได้เราทำเพื่ออะไร เพื่อดับทุกข์ ใจมันไม่ได้มั่นไว้ละสัจจะนี่เป็นของที่ไม่ตายเราจะไปไหนก็ไปมาได้เพราะว่าตั้งแล้ว ตั้งปณิธานไว้แล้ว ความกดดัน ที่เวทนาบังคับ น้ำอยู่ในตัวของเรามันจะไหลออกมานี่ ผ้าสบงจีวรเปียกหมดนั่นแหละถ้าเราคุมผ้านะความกดดัน คือเราไม่ถอยเพราะว่าตายมันก็แล้วไปบริสิ้นเปียงเข้าป่าอาหารทางโลกเขาเออหลังจากนั้นมาอีกเวทนาเย็นเข้ามาอีกแล้วมันจะเย็นเย็นเวียนมันขาดเป็นท่อนเป็นท่อนมาท่อน กำหนดดูเข้าไปหัวใจที่เฉียดเลียดเฉียดเลียดไปเรื่อยร่างกายของเราเนี่ย เออหัวใจที่มันปั๊มลมปั๊มเลือดเห็นไปเลยมันดิ้นบับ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 เลยนะเออ ถึงขนาดนั้นแหละจะไม่ถอยเขาว่ารู้ตัวอยู่ เขาไม่ได้ง่วงเหงาหานอนอะไรพอผ่านไปชั่วโมงที่สองชั่วโมงที่สามเวทนาเนี่ยร้อนมันจะเข้ามาอีก เออร้อนเหมือนกับมันไม่มีที่จะอยู่ละความกดดันต่อสู้เวทนาความร้อนตรงนี้เออบาดนี้มันไม่ใช่เป็นน้ำธรรมดาน้ำเหนียวเหมือนคนที่ว่ายังตายเรียกยังตายนะ ออกเหนียวดึกๆมันแหละเออต่อจากนั้นมาเราก็ไม่ถอยเนี่ยไม่ถอยแล้วจิตมันไปอยู่ตรงไหนแบบนี้มันก็หาที่อยู่ของมันแหละแบบนี้พอหาที่อยู่ได้มันก็สงบรวมลงไปเลยพอรวมลงไปแล้วเนี่ยจิตมันจะแยกออกจากร่างกายของเรา มองเห็นลมออกในตัวของเราดิทุกขุมขนมนุษย์เราถ้าออกจากจมูกกับจากปากอย่างเดียวอยู่ไม่นานออกตายเพราะว่าตัวของเราเนี่ยมันห่างเหมือนกับตาข่าย เหมือนกับแผลนั่นนี่แหละมันห่างมันเป็นรูเป็นรูออกตามนั้นมันมันรู้หมด เออบาดเดี๋ยวจิตใจมันก็แยกออกจากร่างกายของเรานี่ออกจากร่างกายของเรามันไม่มีตนเป็นตัวแต่มันรู้อยู่ เออมองไปในโลกจักรวาลมันมันไม่มีหรอกตึกรามบ้านช่องภูเขาไม่มีมนุษย์มนาไม่มีนี่มันมีของมันอยู่เฉพาะหนึ่งนะมีความสบายอกสบายใจมองไปทางไหนมันมีขัดข้องไม่เห็นอะไรเวิ้งว่างไปหมดไม่มีสมมติไม่มีบัญญัติ ความเจ็บความปวดนี่มันไม่รู้ แต่มันมีความสุขในในตัวของมันนะดวงจิตล้วนๆมันมีความสุขของมัน มันไม่มีอะไรมาเกาะเกี่ยวมันสบายเลยเนี่ยเรานั่งอยู่เอานับตั้งแต่เที่ยงคืนไปถึงหกโมงเช้าความเสวยสุขเวลามันถอนออกมาเนี่ยมันแป๊บเดียวนั่นแหละแค่ลมหายใจเข้าออกมันสั้นถึงขนาดนั้นแต่ว่าอยู่ข้างนอกนี่ก็มันก็นานแสนนานนี่นะนี่อย่างหลวงปู่บัวท่านไปนั่งอยู่ถ้ำพระประโกฏนี่สิบวันสิบคืนไม่ได้ขยื่นไปไหนนี่มันก็ต้องเป็นอย่างนี้แต่ถ้าของเรามันแยกจิตออกจากเวทนาไม่ได้เนี่ยมันจะร้อนลนอนตการละยืดยาวไปละเหนื่อยหลังจากนั้นมาเนี่ยมองไปทางไหนทุกสิ่งทุกอย่าง รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะมันก็มีมีประจำโลกหนีไปไหนไม่ได้แต่ว่าใจไม่รับ กลัวขยะแขยงไปคิดไปสร้างลูกสร้างเมียสร้างโลกสร้างสังสารไปไม่ได้ นี่นะประมาณนี้ปัญญามันก็จะเกิดขึ้นมาละบาดนี้เออแล้วก็จะพูดละจะสอนคน เห็นโยมมากับกวักมือเห็นเณรมาเห็นพระมาเห็นหมู่เห็นเพี้ยนมากับกวักมือมาอะไรจะพูดอันนี้ก็ต้องระวังอีกนี่ มันไม่ใช่บทง่ายๆอีกละมันต้องลึกเข้าไปอีกเออลึกเล่าลึกเล่าเบียนเรา เอออย่างเราขึ้นกุฏินั่นแหละอืมอืมวันได้ก็ขึ้นขั้นแรกนั่นแหละ เออลงครั้งแรกอยู่อย่างนั้นน่ะเอาจนไม่มีอะไรแต่ว่ามันสมัยทุกวันนี้เอ๊ะทำไมไปหมดง่าย หมดแล้วจิตรวมลงข้างหนึ่งข้างเดียวว่าสิ้นอาสวะกิเลสแล้ว นี่เป็นอย่างนั้นการขบการสันการรับการนอนมันไม่ได้สนใจนะนะเออต่อมามันก็ขยับเข้าไปละเอียดเข้าไปเรื่อยๆขยับเข้าไปเรื่อยมันก็ละเอียดเรื่อยๆนี่มันได้เส้นทางอะนะ นี่มันไปในเส้นทางแล้วบัดนี้ก็เออเรามั่นใจละเออถ้ามั่นใจแล้วเอาพิจารณาดูบัดนี้เอออย่างที่ว่าร่างกายของเราเป็นอสุภะอสุภังเป็นของนอกของเปียกของเหม็นของไม่จีรังยั่งยืนถาวรอะไร เออไม่สวยไม่งามละเออแต่มันก็เห็นใจมันก็เห็นความเป็นจริงอยู่บัดนี้เราจะหยุด หยุดสับพวกนี้เอาพิจารณาเอาสุภะเข้ามามันเอาสุภะบอกว่าเราเห็นจริงเอาสุภะเข้ามาเอารูปสวยรูปงาม เดินไปไหนก็เอาผู้หญิงที่สวยมาเดินตามนอนตามนั่งตาม เออ สักเดือนหนึ่งมันจะขึ้นไหมไม่ถึงหรอกถ้ามันไม่หมดจริงๆมันก็พึบขึ้นมาทันทีละ นี่เป็นอย่างนั้นเราต้องพยายาม เราจะไปสงสัยของตัวเองแล้วถ้ามันเป็นไปแล้วมันรู้จักอยู่เออมันจะหมดหรือไม่หมดมันก็เป็นในตัวของเราเองนะหรืออีกอย่างหนึ่งมันก็เป็นไปตามวัย นะ กามราคะมันก็เป็นไปตามวัยอายุห้าสิบ ห้าสิบกว่าขึ้นไปหรือหกสิบขึ้นไปจิตใจของเรานี่มันก็นี่เขาเรียกว่าทางโลกเขาเรียกว่าวัยทอง นะนะพวกวัยทองพอจะถ้าเป็นผู้หญิงก็จะหมดประจำเดือนนะนะถ้าเป็นผู้ชายอย่างนี้มันก็เป็นการเหมือนกับกับกับผู้หญิงนะมันจะรีดดิ้นรนอนตการเนี่ยนี่นะถ้าแบบแบบว่าคนดิบๆนะเออจะไปนั่งไปนอนพัดลมสองตัวไม่พอนี่มันเป็นงั้น มันผู้หญิงก็เหมือนกันที่เราทำพิจารณาดูเนี่ยอายุแก่ขึ้นมาแล้วเออมันก็อ่อนไปตามตามสภาพมันไปแต่ว่าจิตใจถ้ามาเห็นศีลนั้นทำอะไรมันไม่อ่อนเออมันปรุงขึ้นมาที่ไหนก็เอาละที่แบบนี้อืมเดือดร้อนมันอยู่อยู่กับโลกมนุษย์มันก็ลำบากเหมือนกันเนี่ยยากฉันไปดูไปอย่างนั้นแหละอะไรมันถูกหรือไม่ถูกมันก็รู้หรอกแต่ของพวกนี้มันก็เกี่ยวโยงกันอยู่พวกยกพวกยาเออมันก็เป็นที่เป็นสิ่งที่อาศัยกันเอาแต่จะเอาใจอย่างเดียวก็ไม่ได้ แต่ว่าจิตใจก็เป็นเรื่องสำคัญถ้าจิตใจไม่ดีจิตใจหวั่นไหว เออโรคมันก็หายากนะเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยมาเนี่ย มันมันนิสัยของคนแต่มันก็ไม่เหมือนกันแต่ถ้าเราเจ็บไข้ได้ป่วยมันจะเป็นหนักขนาดไหนก็ตาม นะให้ได้อยู่เงียบองค์เดียวนี่มันดูเพ่งเข้าไปดูตาม สายเลือดสายเส้นสายเอ็นสายในโครงกระดูกของตัวเองนี่ไล่ไปไล่ไปกำหนดดูไปนั่น เออมันก็ไม่นานแหละนะโลกนะ ถ้าไปวุ่นวี่วุ่นวายกับมันในจิตใจกับขั้วเขไปละคนนั่นก็ไปหายานั่นคนนี้ก็ไปหาหมอนี่นี่แล้วก็คาถาอัตหิอัตโนนโถตนแลไปถึงเมืองตนไม่มีเลยนี่มันมันเคยเป็นอ่ามันเคยเคยชำนาญมาทางนี้ อย่างที่เราไปไปเก็บไข้ได้ป่วยอยู่ถ้ำกลางเพลนี่ก็มันครั้งแรก โยมมั่งไปดูเพราะว่าเห็นมันเป็นหนักแล้วก็ว่าเราดูใจของเราได้อยู่เราว่าเราจะไม่ตาย เออก็ไปเรียกหลวงตาเพ็งอาจารย์ที่นวลท่านอาจารย์ไล่มาหลายองค์มาดูเขามาจับตามเนี่ยตามตัวเขาว่าถ้าแก้ไม่ทันห้านาทีตายนะท่าน เราก็ได้ยินอยู่เราก็รู้อยู่พระนั่นก็แตกตื่นมาเขาก็มามันมันความร้อนความร้อนมันสูง นั่นไปมันเป็นไข้แต่ว่าเราไม่ตายเราว่าเราดีๆอยู่ แต่ว่าทางนอกเขาเนี่ยที่เขาเป็นหมอเป็นยังเขาก็ว่าตามเรื่องของเขา เราก็มาฉีดยุกฉีดยาให้ต่อจากนั้นมาลงภูเขาว่าเออไปอยู่หลังกุฏิคือเธอเคย เขาสร้างถวายท่านท่านเคยไปจำพรรษาแล้ว ท่านนี้ไปอยู่พระพึ่งแล้วก็เคยไปอยู่เออ ไปอยู่แทน นั่นแหละ พระเณรเขาก็มาเฝ้านั่นแหละเราก็ แบบว่าไม่ไม่พูด นั่นนะใครจะมาอะไรแล้วไม่พูดนั่นนะกำหนดดูอย่างนั้น เออแต่ว่าความป่วยไข้มันก็ตลอดวันตลอดคืนเออพอตีสี่ตีห้าเออพอจะไปได้อืมเพื่อแล้วไปบิณฑบาตเนี่ยไปบิณฑบาตกับเขา เออทั้งทั้งไปเพื่อละไปนอนทันนั่นแหละบางทีมันกลับมาเนี่ยเวทนามันมากเหมือนกับจิตมันออกไปเราเอ๊ะมันก็ลากมันไปได้ยังไงบางครั้งบางคราวมันมันขึ้นมาเต็มที่เออแวะขึ้นสันบิณฑบาตบ้านหลังนี้แล้ววะนี่มันไปอย่างนั้นนะ ก็สู้ไปสู้ไป พอกลับมาแล้วมันก็สันบิณฑบาตมาให้แล้วจกเข้าจกยังออกไปแล้วก็ล่างบาตรให้เราคนนี้ไปนอนอยู่อย่างนั้นแหละคือมันต่อเคยต่อสู้มาอย่างนี้บ่เคยเอามาให้ใครมาโอ้กใจยังไงนี่นี่มันครั้งแรกนี่มันมากมันต่อไปมันมากอีกครั้งหนึ่งไปอยู่ที่ถ้ำจันนั่นแหละนี่อันนี้ไม่มียาหรอกนั่นอย่าไปพูดเลยนั่น นั่นแหละถ้ามีกันนานทีก็มียาปวดหายนั่นแหละแค่นั้นแต่ว่าอาจารย์จวนท่านก็บอกว่าห้ามโยมห้ามพระห้ามเณรตอนเช้าเอาน้ำมาให้กาหนึ่งก็พอแล้วตอนเย็นก็ไปดูซะหมดหรือไม่หมดให้แค่นั้น แต่เราก็ไม่ถอยหรอกทำกิจวัตรไม่ถอยเออห้าวันก็ไม่ได้ฉันข้าวหกวันก็ไม่ได้ฉันข้าวถ้ามันเป็นอย่างนั้นแต่ว่าทำกิจวัตรอยู่พอตอนบ่ายๆมานี่มันพอไปได้ก็ลงไปหิ้วน้ำเออให้ครูบาอาจารย์ใส่อาบดื่ม ก็จะมาถึงที่น้ำ หม้อไหน้ำนี่ก็สองข้างสามข้าง พักนี่นะก็ทำอย่างนั้นตลอดนี่มันมันจะตายมันก็ไม่ตายนี่ เนี่ยมันถึงขนาดนั้นนะนี่มันต้องเอาใจสู้มันไป มีการเจ็บไข้ได้ป่วยถ้าไปใจอ่อนแอมามันก็ไม่ได้อีก เราก็อาศัยว่าออกกำลังบ้าง ถ้าออกกำลังเพียงพอ คือว่าน้ำในตัวของเรานี่น้ำเสียโลก เราสันลงไปทุกสิ่งทุกอย่างมันหล่อเลี้ยงในร่างกายนี่อะไรเป็นพิษเป็นภัย ถ้าเราเดินขึ้นเดินลงที่สูงๆหน่อยเหงื่อไหลโซกออกมานั่นเออมันขับออกมาแล้วนะสว่างสว่างแล้วนี่เป็นอย่างนั้นเราก็ต้องพยายามดูแลพยายามช่วยตัวเองบ้างช่วยหมอบ้างช่วยหมู่ช่วยคณะบ้างอาศัยหมู่คณะบ้างนั่นแหละของพวกนี้เพราะว่าจิตใจของเรามันยังไม่เข้มแข็งพอ ถึงจะเข้มแข็งพอมันก็อาศัยอยู่ของภายนอกเยียวยาไปตามธรรมดานั่นแหละนักนักปฏิบัตินักปฏิบัติของเรานักสู้นักเสียสละ อาหารการบริโภคเราสรรลงไปวันนี้ห้าสิบคำ อย่างนี้หนักไหมเราก็ต้องทำหาดูอีกเหมือนกันเออวันนี้ยี่สิบห้าคำหนักไหมเออสิ่งใดที่พอดีพอดีเราก็รู้อยู่นะบางสิ่งบางอย่างโอ้โอ้มันมัน เออพอเข้าไปแล้วมัน ยังไม่ถึงที่นะมันจากนอนแล้วหามองมันขึ้นเนี่ย เออ มันโรคโรคบางสิ่งบางอย่างบางทีมันก็โรค โรคง่วงนอนก็มีถ้ามันเป็นขึ้นมาแล้วก็เอาบัดนี้นั่งอยู่เหมือนหูมันตาเขาขึ้นทำวัดสวดมนต์ก็ไม่รู้มันไปไหนนี่มันก็เป็นอยู่ช่วงระยะช่วงระยะไม่กี่วันมันก็สามวันสามคืนเออเที่ยงคืน ตามันแข็งนอนมาหลับเออตีหนึ่งตามันก็แข็งนอนมาหลับนะ เออตีสองมันก็ยังไม่หลับเลยนะ มันเป็นอย่างนั้นแต่ก็ไม่สนใจกับมันกลางวันก็นอนไม่ได้ถ้าไปนอนมันก็ป่วยไม่สบายขึ้นมาละนี่มันเป็นอย่างนั้น แต่ว่าทั้งโลกเขาว่าพระจำวัดพระจำวัดพระนอนเนี่ยไม่ได้นอนมันไป สามวันสามคืนมันก็อยู่งั้นเราก็หาวิธีหาวิธีบริกรรมไปไหนมาไหนอยู่กับพุทโธพุทโธพุทโธให้จิตมันพักเออ